ครับ
เหมือนมือขาด
ครับ
ขาขาด
ครับ
ทำไมคุณตาถึงว่าอย่างนี้
มันก็จะหาอะไรก็ไม่ได้ แต่
อืม
มีวัวนี่ถ้าเกิดอะไรขึ้นมา เรายังมีวัวขาย
อืม
ได้นิดหน่อยก็ยังดีช่วยได้
ครับผม อืม ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมชาวบ้านเราต่อให้มันถูกแค่ไหนก็ช่างก็ต้องเลี้ยง
ครับครับต้องเลี้ยงครับ โอ้
ถ้าไม่มีก็
ถ้ามีถ้าไม่มีราคาแบบนี้ก็เลี้ยงไม่ต้องเลี้ยงเยอะสองตัวสามตัวไว้ก่อน
อ๋อ
ถ้าพอกะว่าราคามันจะขึ้นก็เออค่อยขยายพันธุ์
โอ้คำพูดนี้ดีนะคุณตานะ
ครับ
ถ้าถูกเนี่ย เลี้ยงได้แต่อย่าเลี้ยงเยอะ
อย่าเลี้ยงเยอะ
แต่ถ้าแพงค่อยเลี้ยงเยอะ
ครับ
อ๋อ อันนี้ก็เลี้ยงประคองราคาไว้ใช่ไหม
ประกอบราคาไว้
อืม
ไปพักเลย
ฮะ
มันอิ่มแล้วนะเดี๋ยวดึกดึกดึกมันก็ขึ้นกินอีก
เมื่อกี้คุณตาว่ามันอิ่มแล้วมันไปพักแล้ว
ครับ
รู้ได้ยังไงว่ามันไปพัก
เออแล้วมันยังไม่อิ่มมันก็กินเลย
อ่า
เออนี่มันพอแล้วมันกินพอเราไปกินนมแล้วลูก
โอ้ อันนี้คือถ้าเลี้ยงวัวต้องลักษณะนี้เลยนะ
ครับ
ต้องให้กินแล้วให้เดินหนีนะ
ครับ
ถูกต้องนะ
อืม
อ่า อันนี้คืออิ่มแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว วันนี้ก็ต้องเอาเฟืองยัดไว้ให้กินกลางคืน
ใส่เต็มนี้เลยใช่ไหมครับ
เต็มนี้เลยแต่พวกนี้เอาออกทิ้งกัน
อืม อันนี้เอาออกเหรอ
เอาออกทิ้งแล้วนี่มันฝุ่นมันเยอะนี่
อ๋อ นี่ไหนไหนหยิบให้ดูใหม่คุณตา แป๊บหนึ่งนะผู้ชมครับ อ๋อ มันเป็นฝุ่นดินอย่างนี้
ครับ
อันนี้คือไม่กินแน่นอนนะ
ไม่กินให้ลูก
คุณตาบอกว่ายังไงนะ
ถ้าให้มันกินยังไม่หมดถ้าไม่กินเรื่อยๆมันก็เหลือ
อ๋อ
มันเหลือทิ้ง
ครับผม คือเมื่อกี้ผมบอกคุณตาว่า คุณตา ฟางจะหมดแล้ว ไม่เอาใส่เลย คุณตาว่ายังยัง ต้องรอให้มัน
กินหมด
ให้หมดเกลี้ยงก่อนใช่ไหม
ครับ
ถ้าเกิดว่าเราเอาไปใส่ตอนนี้มันจะเป็นยังไง
มันก็ตัวเก่ามันไม่กินเลย
อ่า
มันจะกินตัวใหม่ไปเรื่อยตัวเก่ามันก็เหลือทิ้งไว้แบบนี้เลย
อ๋อ มันก็จะเป็นของเสียแบบนี้นะ
ครับ
อ๋อ แต่ถ้าเกิดว่าให้กินเกลี้ยง
เอาใส่ใหม่มา
อ๋อ อันนี้ไปดูที่ไหนมา
ไม่ก็สังเกตดูมันกินครับก็ต้องสังเกตดูมันกินถ้าใส่ไปบ่อยอันตัวล่างมันจะไม่กินเลย
อ่า ครับผม แสดงว่าเมื่อก่อนเคยทำแบบนั้น
ครับ
แล้วมันก็เหลือเยอะเลย อ๋อมีเยอะใส่เยอะประมาณนั้นนะ
<laughs> ครับ
ครับผม
นั้นนั้น อันนี้กินไม่หมดเลย
ไอ้ตัวนี้นะคุณตานะ คือต้องถึงพื้นสังกะสีข้างล่างเลยใช่ไหม
ไม่ไม่ตัวเส้นๆให้หมดตัวตัวสังสีไม่ต้อง
ไม่ก็คือประมาณว่ากินถึงเกือบถึงสังกะสี
ครับ
อ่า แล้วก็ค่อยใส่ไม้
ก็ใส่ใหม่
ครับผม
อันฝุ่นๆนั้นกวาดทิ้งแล้วก็ใส่ใหม่
ไอ้ฝุ่นๆเนี่ยมันก็กินไม่ได้อยู่แล้วนะ
ไม่ได้ครับมันไม่ไม่กิน
อ๋อ แล้วฝุ่นๆมันมาจากไหนคุณตา
มันออกจากฟางเลย เศษฟาง
อ๋อ ครับผม แต่เห็นบางคนเวลาเขาเอาฟางให้วัวกินเนี่ยเขาจะเขย่าเขย่าก่อนนะ
เขย่าโกนละเขย่าให้มันออก
อ่า ครับผม แต่คุณตาได้เขย่าไหมนี่
หอบใส่เลยถ้าถ้าเขย่าโกนมันจะได้แต่เส้น ถ้าเขย่าแบบนี้
อ่า
จะได้แต่เส้นมันก็ดีกินดี
ครับผม ตอนนี้คุณตาอายุเท่าไหร่แล้ว
เจ็ดสิบสี่ครับ
เจ็ดสิบสี่ ตอนที่เป็นวัยรุ่นนะคุณตานะใช้ชีวิตยังไงบ้างไปทำงานอะไร
ตอนเป็นวัยรุ่นตอนแรกก็ไปทำงานอยู่เมืองชลก็ โรงงานอัดเม็ดมันนี่แหละ
ครับผมเป็นยังไง
พอ พอ เสร็จจากนั้นก็
อ่า
กลับมา มีครอบครัวแล้วก็ มาทำงานก่อสร้างอยู่แถวบ้าน
ไปเป็นวัยรุ่นสร้างตัว
ครับ
<laughs> ไปทำงานอยู่ที่ชลบุรี
<laughs> ครับ
ทำงานเกี่ยวกับบริษัทอะไรครับตอนนั้น
มันเจริญไพบูลย์
อ๋อ
แต่ทุกวันมันไงไม่เคยไปนั่นเนาะ โรงอัดมันเม็ดนะ
ครับผม แล้วก็ไปสร้างครอบครัว
ครับ
พาภรรยามาอยู่ที่บ้านเนี้ย
นี่บ้านเขา <laughs> ผมผมอยู่บ้านกระโพ
อ๋อ อ๋อคุณตาเป็นคนเอ่อบ้านกระโพ
ครับ
ครับผมแล้วมาอยู่บ้านพ่อตาแม่ยายเป็นยังไงบ้างดีไหม
ก็ก็ดีครับ
อ๋อคือบางคนเนาะเวลาแต่งงานแล้วเนี่ยย้ายถิ่นย้ายฐานเนี่ยจะปรับตัวยาก
ครับ ยาก
เราต้องเป็นคนขยันเลย
ครับ
เพื่อเอาชนะใจพ่อตาแม่ยายนะ <laughs> จริงๆนะคุณตานะ
<laughs> ครับ
ผมนี่เกือบโดนไล่ออกจากบ้านพ่อตาครั้งหนึ่งนะไม่ขยันไม่ทำมาหากินนะ
<laughs>
<laughs> เออแต่ของคุณตานี่ก็ขยันทำมาหากินมาตลอดนะ
ก็ไปเรื่อยๆครับ
อ๋อครับผมไม่ใช่ว่าจะร่ำรวยอะไรนะ
ไม่ครับพออยู่พอกินก็เอาแล้ว
พออยู่พอกิน
ครับ
ผมเชื่อว่าคนทุกคนนะมีความฝันอยากจะร่ำจะรวยคุณตามีไหม
มันมีครับ บางครั้งก็คิดเหมือนกันแต่มันไม่มีโอกาสทำรวยได้หรอก
อืม
<laughs> เพราะว่าสมบัติก็มีไม่เยอะ
ครับผมต้นทุนไม่ทันไม่เท่ากันนะ
ครับ
อืม
ก็คิดให้ดูชาวนาไม่มีรวยหรอกถ้าไม่ค้าขายหรือว่าชาวไร่ ชาวนาพออยู่แค่นั่นแหละ
คือชาวนานี่เขาก็จะทำนาแล้วก็ขายข้าว
<coughs> ครับ
มาใช้จ่ายแค่นั้นจริง
แค่นั้นแหละ ชาวไร่ชาวสวนนี่เขามีตลอด
ๆอ๋อ
เงินเข้าตลอด ชาวนานี่ไม่มีโอกาสรวยหรอกนาเยอะเท่าไหร่ก็ไม่รวยหรอก
อันนี้เรื่องจริงเลยใช่ไหมครับ
ครับ
อืม ผมว่าทำนาลงทุนเยอะเหมือนกันนะ
เยอะมันคิดคิดคิดดูเรา ไร่หนึ่งมันไม่เหลือไม่กี่ถุงนะถ้าคิดเอาปุ๋ยเอาค่ารถค่าอะไรออกนี่ค่ายา
อืม
เข้าพัน
ครับผม
ค่าแรง แทบจะไม่เหลือเลย
<laughs> ได้ชื่อแค่ทำนาเฉยๆนะเออ
ครับได้ มาทำนาถ้าไม่ถ้าไม่ทำเขาก็ว่าสมบัติพ่อแม่มีไว้ให้ทำเราไม่ทำไปทำอย่างอื่นเยอะ
ได้ อื ม
มันก็ไม่ดีอีกเขาชาวบ้านก็ดิ้นตาย
ครับผม แล้วคุณตาเคยคิดอยากจะเลิกทำนาแล้วทำอย่างอื่นแทนไหมพื้นในที่ผืนนาผืนนั้น
เคยเคยปลูกของ ปลูกข้าวโพดปลูกฟักทองพวกนี้ทำไป
อ่า
มาปลูกข้าวมีแต่หญ้าขึ้นเยอะวันนี้เอาอีกครับ
พอปลูก
<laughs> ข้าวก็ไม่ได้กิน
ไอ้พอปลูกผักผลไม้นี่หญ้าขึ้นเต็มเลยใช่ไหมตอนที่ทำนานะ
ครับ ทำทางมีแต่หญ้าเอาไม่ไหววันนี้เลิกเลยกูดิ
<laughs> อ๋อ <laughs> เยอะมากเลยเหรอ
ครับ
อ๋อ
จนเลิก พอดีลูกชายก็ไปเมียได้เมียอยู่ลำปางแล้วเลยมีคนช่วยครับ
อ่า คือทุกวันนี้ทำนาจ้างเขาทุกอย่างนะ
จ้างทุกอย่างเลยรถอะไร
หมดทุกอย่างเลย
หมดทุกอย่างเลย
เอาเป็นว่ามีแค่โฉนดที่นาให้ทำนะ
แค่นั้นแหละ
อ่า
โฉนดก็มีไม่เยอะแล้วมีแต่ทำเลนี่ท่าน
ของคุณตากี่ไร่
อันนี้อันนี้ทั้งหมดมันสิบไร่
สิบไร่นะ
ครับแต่ว่ามันโฉนดมันมีแค่สามไร่
อ่า อันนี้คืออิ่มแล้วใช่ไหม
อิ่มแล้วนี่มันไปพักแล้ว
ฮะ
มันอิ่มแล้วนะเดี๋ยวดึก ดึกดึกมันก็ขึ้นกินอีก
เมื่อกี้คุณตาว่ามันอิ่มแล้วมันไปพักแล้ว
ครับ
รู้ได้ยังไงว่ามันไปพัก
เออแล้วมันยังไม่อิ่มมันก็กินเลย
อ่า
เออนี่มันพอแล้วมันกินพอเราไปกินนมแล้วลูก
โอ้ อันนี้คือถ้าเลี้ยงวัวต้องลักษณะนี้เลยนะ
ครับ
ต้องให้กินแล้วให้เดินหนีนะ
ครับ
ถูกต้องนะ อ่า อันนี้คืออิ่มแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว วันนี้ก็ต้องเอาเฟืองยัดไว้ให้กินกลางคืน
ใส่เต็มนี้เลยใช่ไหมครับ
เต็มนี้เลยแต่พวกนี้เอาออกทิ้งกัน
อืม อันนี้เอาออกเหรอ
เอาออกทิ้งแล้วนี่มันฝุ่นมันเยอะนี่
อ๋อ นี่ไหนไหนหยิบให้ดูไหมคุณตา แป๊บหนึ่งนะผู้ชมครับ อ๋อ มันเป็นฝุ่นดินอย่างนี้
ครับ
อันนี้คือไม่กินแน่นอนนะ
ไม่กินแน่นอน
ยังไงก็ไม่กินนะ
ไม่กินแต่พวกเส้นเส้นเรือก็ไม่กินมันกินแล้วมันถูกอันนี้มันก็
อ๋อ ถูกดินข้างล่าง
ต้อง ครับต้องเอาออกไปหมดเลย
ครับผม ทิ้งหมดเลย
ทิ้งหมดเลย
แล้วคุณตาทิ้งเอาไปทำอะไรทีนี้
วันนี้เอาไว้กองกินบางทีก็ดึกๆมันก็ เผาทิ้ง <laughs> โอ้ไม่รู้จะเอาทิ้งที่ไหนเนาะ
<laughs>
จำเป็นคนนอนหลับมันก็เอาละมันนี่
ไม่ผมถ้าผมเป็นคุณตานะ ผมจะพักไว้ตรงนี้แหละนะคุณตานะนี่ไว้ตรงนี้เลย แล้วเอาขี้วัวมาโปะ
ที่ว่ากลบ
ใช่
ให้มันเป็นปุ๋ยหมักเลย
ใช่
มันก็ดีเลย
อ่า คุณตาลองดูนะ
เคยเคยทำอยู่
อ๋อเคยทำอยู่เหรอ
ครับตอนตอนออกอยู่ฝั่งนู้นทำอยู่
อ่า ทำแบบนี้เลยใช่ไหม
ครับ
ฟางเหลือก็วางฟางไว้
เอาสังสีตีเป็นโคก
อ่า
ตอนนี้เอาฟางลงเอาขี้ทับ
อ่า
ทับเอาฟางลงเอาขี้ทับ
อ่า
มันก็ดี
อ๋อได้ปุ๋ยเลยนะ
แต่ว่า ดีครับแต่แรกมันไม่ค่อยเยอะแล้ววันนี้ก็
โอ้ผมเข้าใจแล้ว
มันไม่ไหวแล้ว
อ่า อายุขนาดนี้จะไปตักขี้วัวก็ไม่ใช่เรื่องแล้วนะ
โอ้ย
เอาเมื่อวานขนาดผมขนดินไปปลูกต้นไม้ ผมยังเหนื่อยเลยคุณตา เออ
<laughs>
สี่ห้าปุงกีก็เหนื่อยหอบแล้วอืม
ครับ
ขนาดวัยรุ่นนะ
ครับ
คุณตาก็น่าจะยากแล้วแหละ ก็แสดงว่าทุกวันนี้ก็เลี้ยงด้วยใจจริงๆเลยนะ
ครับ
อ่า เนี่ยผู้ชมครับ ถ้าวัวอิ่มจะเป็นอย่างนี้นะ ถ้าใครไม่เคยเห็นหน้าตานะ
<laughs>
<laughs> ต่อให้มีหญ้าแค่ไหนกูก็ไม่สนนะคุณตานะ
ครับ
อ่า อีกนานไหมกว่ามันจะมาลุกมากินเนี่ย
ประมาณโอ้ย กลางคืนแหละ
อ๋อ ถึงกลางคืนนี่เหรอ
ครับกลางคืน
อ๋อ
ตื่นมามันจะหากินเอง
ตื่นมาจะหากินเอง คุณตาเคยนอนอยู่นี่ไหม
นอนประจำครับ
อ๋อ
นอนอยู่นี่คนเดียวประจำ
ครับผม แล้วกลางคืนเนี่ยเดินมาดูวัวบ้างไหม มันทำอะไรบ้างกลางคืน
เดี๋ยว มาดูกลมออกจากคอก
ไม่ แล้วกลางคืนมันทำอะไรอยู่วัวพวกนี้
มันมันนอนแหละมันทำอะไร
นอนเหรอ
ถ้ามันหิวมันก็ลุกมากิน
อืม แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีฟางนะ
มันก็อด <laughs> มันเคยกินนะ
ไม่ มันก็จะนอนอย่างเดียว อ๋อ
ถึงเวลามันเคยกินมันก็ต้องลุกหากิน
ครับผม ก็แสดงว่าคุณตาก็วางฟางไว้ให้กินตลอด
ฟางตลอดเลยตอนเย็นนี่
ไม่เคยขาดนะ
ไม่เคยขาด
อืม แล้วตั้งแต่เลี้ยงมาเคยไปดูตลาดนัดวัวควายบ้างไหม
ไม่เคยเลยเพราะว่ามันไม่มีทุนจะไปซื้อเขาเนี่ยเลยไม่เคยไป
อ๋อ อืม เหมือนที่คุณตาบอกเริ่มต้นเลยเนาะ
ครับ
มันไม่มีทุน
ไม่มีทุน
เราเกิดมาไม่มีต้นทุน อืม เอาผมถามนิดนึง ได้แค่นี้พอใจไหม สำหรับคนแบบเรานะชาวบ้านนะ
พอใจ ครับ ครับ ก็พอใจยังมีวัวยังดีกว่ามีวัวอยู่
อืม
เวลา อาจจะคัดขึ้นมา
อืม
มันก็จะได้ช่วยอยู่
อ๋อ
ถ้าเราไม่มีวัวก็ เป็น
ยาก
คนมือขาดอากาศ <laughs> ครับ
อ๋อ อย่างนั้นเลยเหรอ เหมือนมือขาด
ครับ
ขาขาด
ครับ
ทำไมคุณตาถึงว่าอย่างนี้
มันก็จะหาอะไรก็ไม่ได้ แต่
อืม
มีวัวนี่ถ้าเกิดอะไรขึ้นมาเรายังมีวัวขาย
อืม
ได้นิดหน่อยก็ยังดีช่วยได้
ครับผม อืม ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมชาวบ้านเราต่อให้มันถูกแค่ไหนก็ช่างก็ต้องเลี้ยง
ครับครับต้องเลี้ยงครับ โอ้
ถ้าไม่มีก็
ถ้ามีถ้าไม่มีราคาแบบนี้ก็เลี้ยงไม่ต้องเลี้ยงเยอะสองตัวสามตัวไว้ก่อน
อ๋อ
ถ้าพอกะว่าราคามันจะขึ้นก็เออค่อยขยายพันธุ์
โอ้ คำพูดนี้ดีนะคุณตานะ
ครับ
ถ้าถูกเนี่ย เลี้ยงได้แต่อย่าเลี้ยงเยอะ
อย่าเลี้ยงเยอะ
แต่ถ้าแพงค่อยเลี้ยงเยอะ
ครับ
อ๋อ อันนี้ก็เลี้ยงประคองราคาไว้ใช่ไหม
ประคองราคาไว้
อืม คิดไหมว่ามันจะขึ้นราคา
หมีมันต้องขึ้นแหละ
<laughs>
วัวทั้งนอกไม่เข้ามันจะเอาวัวที่ไหน
เอ้ยอย่าคำพูดนี้ดีมากเลยนะ
<laughs> ครับ
ถ้าวัวที่อื่นไม่เข้านะ
<laughs> ครับ
ยังไงวัวไทยก็ขายได้นะ
ครับ
อ่า แต่ตอนนี้วัวที่อื่นน่าจะเข้านะ <laughs> อ่า
เข้าแน่นอนแหละ
ของไทยมันดึงขายไม่ได้นะ
เออ ครับ
อืม แล้วตั้งแต่เลี้ยงมาเนี่ยวัวป่วยวัวอะไรรักษาเองได้บ้างไหม
เหมือนในหมอ ในบ้านแหละถ้าวัวเป็นอะไรก็ให้เขามาช่วยดูให้
อ่า ครับผม อ๋อนี่แม่ท้องเหรอ
ท้อง
คลอดวันไหน
วันที่เจ็ดมกราคม
แต่ลูกยังกินนมอยู่นะ
ยังกินนมอยู่
<laughs> บางคนเขาจับแยกนะ
มันมันบางคนเขาจับแยกเลยครับแต่ผมไม่จับมันกินไปไม่วัวผมไม่ใช่วัวพันธุ์มันยังไงกินยังไงกินไปเลย
อ่า ทำไม อ๋อ
ถ้าวัวพันธุ์เออเขากลัวลูกมันอันนั้น
อ่า
ถ้าลูกในท้องมันจะไม่ดีก็ต้องแยกแล้ว
อ่า อ่า
ขนาดยังอยู่เดือนกว่าๆแบบนี้เขาแยกแล้ว
อ่า
เขาไม่ให้กินหรอก
ครับผม แต่ของเราเนี่ยตามสบายเลย
ตามสบายกินไปครับ
เต็มที่ ไม่ มันก็ให้กินด้วยนะ
ให้กินด้วยแม่มันก็
เออ
ให้กินตลอดเลย
อ่า
กินจนออกวันออกก็มีเลย
แล้วถ้า แล้วถ้ามันคลอดมามันจะแย่งนมน้องกินไหม
ไม่ไม่แย่ง
เอาจริงเหรอ
ครับเหมือนตัวนี้พอน้องออกมาปุ๊บ ไม่กวนเลย
อ๋อ
มันไม่กินเลย
เฮ้ย ดีนะคุณตานะ
ครับ
ผมคิดว่ามันจะแย่งน้องกิน
อืมไม่ไม่แย่ง
คือถ้าคลอดมาปุ๊บนี่ ไม่ยุ่งเลย
ไม่ยุ่งเลย มันเข้าไปแม่ก็ชน
อ๋อ
เลยมันก็เลิกเลย
ครับผม พอชนไปชนมาก็เลยไม่กล้ากินนมแม่นะ
ครับ
ครับผม ข้าวนี่สักกิโลละเท่าไหร่ถึงจะอยู่ได้
ถ้าสิบหกสิบเจ็ดเหมือนปีนี้ก็พออยู่ได้
สิบหกสิบเจ็ด
ครับ
กิโลละสิบหกสิบเจ็ดบาทเหรอ
ครับ
ปีนี้คุณตาขายบ้างยัง
ขายหมดแล้วโละหมดแล้ว
ได้กิโลละเท่าไหร่
ได้สิบหกบาทห้าสิบสูงสุดสิบส่วนมากได้สิบหกบาทเกาดีนะเกาดีถึงจะได้
ข้าวกิ ข้าวดี
ครับเขาไปบดแล้ว
กิโลละสิบหกบาท
ครับ
แห้งหรือเปียก
แห้งเลยแหละ
อย่าบอกนะคุณตาตากข้าวแล้วเอาไปขาย
ไม่ได้ช่วงนี้ไม่ค่ะไม่ได้ต้องเข้าเก็บไว้เป็นนาปีเลย
อืม
เข้าเก็บแบบนี้นู่นไปขายเดือนมกราเมษา อุ้ยเดือนเมษาพฤษภาไป ได้ราคาเต็ม
อืม ไม่ใช่ว่าเกี่ยวเสร็จแล้วก็ขนไม่ขายเลยนะ
ไม่ได้สิบสามบาททุกวันข้าวแห้งสิบสามบาท
อ่า
เขาก็ <laughs> กดแบบนั้นเลย
อ่า แต่ว่าไอ้ข้าวแห้งนี่ยังไม่ได้ขายเก็บไว้ขายเป็นข้าวเก่า
ครับ ข้าวเก่า
ได้ราคามากกว่า
ครับ
ทำไมมันถึงได้มากกว่า
มันมันราคามันขึ้นช่วงนั้น
อ๋อ
ช่วงนี้มันเขายัง วัด ความชื้นอยู่
อ่า
ถ้าช่วงนั้นเขาความชื้นเขาไม่เท่าไหร่เราก็ไม่
อ่า
มันก็ได้เต็ม
อ๋อ